SCP ที่องค์กรต้องขังไว้แน่นหนาที่สุด มันคือ SCP-106 The Old Man สำหรับ The Old Man ครับ ถูกจัดอยู่ในระดับ Keter ครับ ลักษณะของเจ้า SCP ตัวนี้เลยก็คือจะมีสภาพเหมือนกับศพที่เน่าเปื่อยแต่ยังสามารถเดินได้ นอกจากนี้มันยังสามารถเคลื่อนที่ไปตามกำแพงได้ หรือยืนกับหัวบนเพดานนานเท่าไหร่ก็ได้ วิธีล่าเหยื่อของ SCP ตัวนี้ครับ ก็คือมันจะไปทำลายเนื้อเยื่อหรือเส้นเอ็นของเหยื่อที่มันต้องการจะล่า แล้วพอเหยื่อขยับไม่ได้แล้วครับ มันก็จะดึงตัวเหยื่อเข้าไปในประตูมิติที่มันสร้างขึ้นมา และถ้าเกิด SCP ตัวนี้ครับไปจับหรือสัมผัสอะไรก็ตาม สิ่งนั้นก็จะเกิดการผุเปื่อยนะครับเป็นสนิมหรือแตกสลายได้ภายในไม่กี่วินาที นอกจากนี้ครับเมือกสีดำที่คุมตัวมันอยู่ครับก็ยังเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเหยื่อของมันครับโดนเมือกของมันเข้าไป เหยื่อจะค่อยๆเน่าเปื่อยในระยะเวลาแค่ 6 ชั่วโมงครับและยังไม่หมดแค่นั้นครับ ตัวมันเองยังสามารถเคลื่อนที่ผ่านประตูมิติที่มันสร้างขึ้นมาเองได้บนกำแพง และพอมันผ่านไปแล้วมันก็จะทิ้งเมือกสีดำของมันไว้ที่กำแพงนะครับ